เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับ เปิดดูสิ มันงอกหรือยังนะครับ นี่งอกหรือยังเนาะ สงสัยจะยังไม่งอก โอ้อันนี้ไม่ยังไม่งอกเลยครับ เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน อบใหม่ ดูกระปุกต่อไปนะครับ เปิด อันนี้น่าจะงอกแล้วนะ เห็นรากขาวๆแล้ว เบาๆหน่อยนะครับ เห็นแล้วครับเห็นไหม เอองอกแล้วนะครับมีรากเริ่มมีรากเดินแล้ว ในที่นี้เราก็จะแยก แยกมาใส่กระบะ หรือว่า แก้วพลาสติกนะครับที่เราเตรียมมา โดยใช้สเปกนัมมอสที่เราหมักไว้ในน้ำประมาณ ชั่วโมงกว่านะครับ ในน้ำชั่วโมงกว่า แล้วทีนี้เราก็บิดให้หมาดๆวันนี้ บิดให้หมาดๆนะครับ จะถูกจะผิดอาจจะไม่ตรงกับ ท่านผู้รู้ท่านอื่นนะครับแต่ผมก็ ศึกษาจากหลายๆท่านนะครับ เอาสแปกนัมมอสนะครับ ขยี้ขยี้กระจายกระจายมาให้มันมีความชื้นอยู่บ้าง ทีนี้เราก็เอาหน่อนะครับโอ้อันนี้มาแล้ว มีรากแล้วครับรากสามรากแล้วก็มีหน่อตาด้วย แยกออกมาซะ เออจะได้ไม่แออัดกัน อันนี้ขอสักสองก็พอเนาะ นี่ไงโอ้โหอันนี้รากเดินสวยเลยครับ อ่า รากเดินสวยแล้ว จัดให้เป็นระเบียบ เอา หนึ่งแก้ว ใส่สองอันนะครับ เฝ้าดูการเจริญเติบโต เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับไม่ให้อากาศเข้า โอเคครับ เสร็จไปหนึ่งนะครับเสร็จไปหนึ่ง